สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วนะคะ วันนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วสำหรับไพ่ที่เราจะใช้วันนี้นะ สีสันสดใสมากเลยเนอะสีเหลืองเนอะ Radiant Rider Waite Tarot นะ เป็น Rider Waite Smith ปกติเนาะที่เราเอามาใช้การเป็นสำรับที่เปิ้ลได้มาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะคะ เป็นสปอนเซอร์นะ ซื้อให้นะ ก็เลยมีไพ่ใหม่ในการมาทำ อี พี นี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะ ซีรีส์ประจำวันพระ Story of Love อันเนี้ยเปิ้ลจะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลย แต่ละ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อี พี ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สำรับไม่ซ้ำกันเลย ลองเข้ามาดูค่ะว่าสถานการณ์ความรักที่เปิ้ลจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่าด้านบนจะเป็นพลังงานฝั่งของเรานะ หรือของตัวคุณที่เข้ามาดูนะ ด้านล่างเป็นของอีกคนนึง ถ้าเกิดเราโสดสนิทอาจจะหมายถึงคนที่เป็นเนื้อคู่เราเขาทำอะไรที่ไหนยังไงนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราดิวดิวอยู่ คนที่เรามีปัญหา คนที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ ก็เป็นไปได้ แล้วแต่ว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ถ้าคุณชอบวิธีการอ่านของเปิ้ล อี พี นี้ แต่ว่าเรื่องราวมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คุณสามารถไปดู อี พี อื่นๆ ได้หมดเลยค่ะ แต่ละ อี พี ใช้ไพ่คนละสำรับอย่างที่บอกเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักมันก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันค่ะ อาจจะมี อี พี ใดก็ได้ที่อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะ ก็ลองไปดูกันได้ หรือถ้าเกิด อี พี นี้ตรงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องนะ ก็ฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กันให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าความรักของคุณวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มกันเลยนะ ด้านบนพลังงานฝั่งของคุณโหเป็นดาบหมดเลยเนาะ แปดดาบ สองดาบ สามดาบ ต้องรู้สึกไม่ค่อยโอเคแน่ๆเลยเนาะ มันเหมือนเรามีความอึดอัดใจ มีความไม่สบายใจ มีความสับสนลังเลว่าจะยังไงดี มีความทุกข์ ความกังวลต่างๆ น่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเรามาถามในเรื่องความรัก บางคนก็รู้สึกว่าเราจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ดี อึดอัดจังเลย จะ move on ไหม จะไปต่อหรือจะพอดี หรือจะยังไงดี แต่มันก็ผิดหวังเสียใจเนาะ บางทีเราเจอความสัมพันธ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไป ทำให้เราผิดหวังเสียใจ เขาเงียบหายไป เขาบล็อกเรา อยู่ๆเขาก็หายไป เอ้ย เกิดอะไรขึ้น มีความลังเลสับสน หรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาไม่รู้ว่าเขาชอบเราไหม หรือเขาไม่ชอบเรา หรือเขามีคู่มีแฟนแล้วไหม เราต้องตัดใจหรือเปล่า อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนาะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่แปลว่าคุณเจอคนคนนี้แล้ว คุณรู้จักเขาแล้ว แต่ว่ามันมีอุปสรรคปัญหาค่ะ ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ และทำให้คุณลังเลใจค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือจะพอดีนะ แปลว่ามันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ หรือบางทีมันชัดเจนแล้วนะว่าไปต่อไม่ได้แต่เรายังทำใจไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ พลังงานที่แชร์กันเป็นควีนถือไม้เนาะ คือเรามีความรุ่มร้อนในตัวเองค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้เปิ้ลคิดว่าไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆ โฟกัสตัวเอง โฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินอะไรต่างๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกโอเคมากขึ้น ตอนนี้ใจมันบาง มันยังไม่พร้อมจะแก้ปัญหา หรือว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้นะ อึดอัด มืดแปดด้านมองอะไรไม่ค่อยเห็นไม่รู้ว่าจะทำไงดี ค่อยเป็นค่อยไปใครอยู่ในภาวะแบบนี้ที่เปิ้ลพูดนะ ก็มีแนวโน้มสูงค่ะว่า อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวของคุณนะ ด้านล่างเป็นพลังงานของอีกคนหนึ่งเปิ้ลเชื่อว่าคุณรู้จักเขาแล้ว เพราะมันมีเรื่องอึดอัดเสียใจอะไรต่างๆเนอะเรามาดูพลังงานฝั่งของเขาบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง เด็กถือเหรียญหกดาบนะคะ แล้วก็เก้าไม้ มีความนิ่งๆเนอะคือบางทีไอ้ที่เราผิดหวังเสียใจหรือเราอึดอัดเพราะว่าเออเขาก็ดูไม่ได้แคร์ไม่ได้ดูสนใจคุณไม่ได้ดูแบบอยากจะมาพูดคุยอะไรกับคุณเท่าไหร่หันหลังให้คุณอีกต่างหากบางทีก็ไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานของตัวเองอะไรเงี้ยดูไม่ค่อยใส่ใจอะไรคุณเท่าไหร่มันเลยทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็เป็นไม่ได้ไพ่เก้าไม้เนี่ยคือปัญหาเดิมๆเนอะเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณสองคนเป็นคนคุยกันแล้วไม่ได้มีบุคคลอื่นนะอ่ามันก็แปลว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆเขาอาจจะวุ่นวายกับชีวิตตัวเองมากกว่าที่สนใจคุณเขาดูเป็นคนนิ่งๆอะไรแบบนี้ก็ได้ความสัมพันธ์มันก็เลยดูไม่ได้คืบหน้ามันไปเรื่อยๆเนอะหกดาบมันคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ายังคุยกันอยู่มันก็คือไหลๆไปเรื่อยๆไม่ได้ดูคืบหน้าไม่ดูว่าจะพัฒนาไม่ดูว่าจะมีการแก้ปัญหาอะไรมันยังคงอยู่ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณไม่ได้คุยกันเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องอื่นค่ะหันหลังให้คุณแล้วก็ดูนิ่งๆไม่ได้มีการพูดคุยกันก็เป็นไปได้มันเลยทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วก็อึดอัดเพราะคุณก็ไม่ทักเขาเขาก็ไม่ทักคุณประมาณนี้เนาะมันเป็นภาวะนิ่งๆแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่เออเรารู้แล้วล่ะว่าเป็นไปไม่ได้เขาไม่ได้ชอบเราเขามีคนอื่นอยู่แล้วนู่นนี่นั่นมันก็ยังคงเป็นแบบนั้นค่ะเขาไม่ได้ดู take action อะไรที่มันผิดแปลกไปจากสิ่งที่คุณรับทราบหรือรู้อยู่แล้วนะอ่ะงั้นเรามาดูกันต่อแล้วจะเป็นยังไงดีคุณจะ move on สำเร็จไหมหรือคุณจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ไหมเพราะมันมีความอึดอัดมากเลยเนอะคุณจะดีขึ้นเมื่อไหร่คะหรือจะเป็นยังไงต่อไปไหนไพ่เล่าสิความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปอืม สเตรงนะคะยังคงวนเวียนนะหกถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วยอ่ะคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ไอการที่คุณอึดอัดในใจเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบพอเขาเงียบหายไปเขาไม่คุยกับคุณหรือว่ามันมีอะไรในใจคุณที่คุณน้อยอกน้อยใจนะคุณก็เลยอึดอัดใช่ปะแต่ถามว่ามันยังวนเวียนอยู่ไหมคุณก็ยังรู้สึกแบบอยากจะวนเวียนกับความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาเดิมๆยังอยู่นะแต่คุณก็ยังวนเวียนยังตัดไม่ขาดมันเป็น infinity บนหัวเห็นไหมแล้วก็มีไพ่หกถ้วยเก้าถ้วยนะแปลว่าเราก็ยังรู้สึกดีมันมีการง้องอนกลับมาคืนดีกันไม่ว่าคุณจะง้อเขาหรือเขาง้อคุณนะบางทีไปคิดว่าเขาก็อาจจะทักทายพูดคุยกับคุณคุณก็รู้สึก happy แล้วเห็นปะสิบถ้วยคือโอ๊ยดีใจเขากลับมาทักคุณอารมณ์คุณก็อาจจะมีความสวิงเนอะพอเขาหายไปคุณก็น้อยใจงอนพอเขากลับมาทักทายพูดคุยคุณก็ดีใจแบบว่าโอ้โหใจฟูมากเลยก็ได้เขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะว่าคุณน้อยใจคุณงอนเขาอะไรแบบนี้เนอะเพราะว่าเขาดูปกติมากยังลันลายยังพูดคุยกับคุณตามปกติไม่ได้มีอะไรยัง อ่าหวังดียังสนุกยังอะไรเงี้ยกับคุณอยู่ปกตินะเพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองค่ะมันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเราเองหรือว่าเอ่อมันเป็นที่เขากันแน่นะคะเพราะว่าจากพลังงานไพ่คุณดูสวิงมากเลยอะเปิดมาตอนแรกเอ้ยทำไมดูอึดอัดดูไม่สบายใจดูเสียใจพอมาเปิดรอบสองอ้าวก็วนเวียนพอเขากลับมาทักทายพูดคุยคุณก็ลันลามีความสุขแล้วตกลงมันอะไรกันแน่นะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งของเขามั่งว่าเป็นยังไงบ้างสองไม้ Death นะคะ แล้วก็ Queen ถือดาบอะพอเขาคิดขึ้นมาได้นะว่าเอ้ยคุณดูไม่สนใจเขาคุณดูนิ่งๆคุณดูมีระยะกับเขาเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะคะเพราะไพ่สองไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการที่มองไปข้างหน้าเอ้ยเธอไม่คิดถึงฉันหรอหรือมันเกิดอะไรขึ้นพอเขานึกขึ้นมาได้นะว่าเออคิดถึงคุณจังเลยเขาก็อาจจะมีการทักทายพูดคุยกับคุณนะเพราะว่าคุณอ่ะจะไม่ได้เป็นคนทักเขาก่อนจากพลังงานรอบนี้ขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เปิ้ลเห็นนะควีนถือดาบคือเป็นคนนิ่งๆเป็นคนมีอีโก้นะเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นคนทักคุณก่อนนะเออแล้วคุณก็ดีใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทักทายพูดคุยกับคุณคุณก็จะคิดถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขาอยู่ดีอะไรอย่างงี้เนาะมันไม่ได้สามารถตัดขาดได้คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณนะขอเปิดไพ่ Death หน่อยนะคะว่าไพ่ Death ในที่เนี้ยแปลว่าอะไรมา เขาเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมีไพ่ Death คะไพ่ Death แปลว่าอะไรหมายถึงคุณเทเขาเหรอหรือยังไง อ่า พอเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่สนใจเขาใช่ไหมอามี The Tower ขึ้นมานะพอเขานึกขึ้นมาได้อย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่าเขาไปทำงานนู่นนี่ใช้ชีวิตอะไรของเขาเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณงอนเขาอะไรใดๆเนาะอยู่ๆเขารู้สึกว่าเออเริ่มคิดถึงคุณละมันเริ่มมีระยะห่างแล้วเหมือนคุณไม่สนใจเขาแล้วคุณหันหลังให้เขาไปแล้วเขาก็จะติดต่อทักทายพูดคุยกับคุณเพราะปกติคุณอาจจะเป็นคนทักทายหาเขาก่อนหรือว่าเป็นคนที่พยายาม keep connection ก็ได้พอคุณนิ่งงอนไปก่อนหน้านี้เนอะพอเขาขึ้นมาได้เขาก็เอ้ยตายแล้วทำไมอยู่ๆคุณแบบเป็นอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นเขาก็อาจจะมาทักทายพูดคุยกับคุณเป็นไปได้แล้วคุณก็เลยใจฟูกลับมาเหมือนเดิมไงเพราะฉะนั้นพลังงานอันนี้นะแปลว่าเขาก็จะยังพูดคุยกับคุณอยู่นะคะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะมาความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เจ็ดถ้วยมันทำให้คุณสับสนเนอะว่าตกลงเขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ยห้าไม้ก็เป็นไพ่สับสนเหมือนกันนะ Queen ถือไม้โอเค Temperance คุณรู้สึกสับสนในตัวเองจริงๆด้วยเหมือนที่เปิ้ลบอกเหมือนอารมณ์ไบโพล่านะตอนแรกก็เสียใจพอเขาหายไปอยู่เขาทักกลับมาพูดคุยโอ๊ยดีดาดีมากเลยคุณก็เริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยตกลงต้องการอะไรมองฉันเป็นคนยังไงอยากคืนดีคุยเป็นเพื่อนหรือต้องการง้องอหรือต้องการอะไรคุณก็จะทะเลาะกับตัวเองเนาะแต่ว่าคุณจะไม่ได้แสดงออกให้เขารู้นะว่าคุณสับสนไม่คิดว่าคุณจะเป็นการทะเลาะกับตัวเองมากกว่าแล้วคุณก็พยายามแบบทำตัวแบบมั่นใจในตัวเองไม่ได้รู้สึกอะไรแต่จริงๆในใจเห็นปะเป็นไพ่ Temperance ก็เป็นไพ่ของการเหมือน balance สมดุลในตัวเองเหมือนกันไม่ให้เยอะเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปเขาทักมาคุณก็ไม่ได้แสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณดีใจมากตอนที่เขาหายไปคุณก็ไม่ได้บอกให้เขารู้ว่าคุณเสียใจมากอะไรประมาณนี้เนาะแล้วส่วนเขาล่ะเจ็ดดาบ The Moon แล้วก็ The Sun เอาตัวเขาเองก็ไบโพล่าเหมือนกันพอคุณไม่ได้คุยกับเขาเขาก็มีความแบบสงสัยคิดถึงเนาะแต่พอคุณทำตัวนิ่งๆไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มีความเอ๊ะคุณแปลกไปหรือเปล่าเปิ้ลคิดว่าคุณคิดว่าคุณอะปกติดีนะแต่ตัวเขาเองเขารู้สึกว่าคุณแปลกๆเหมือนกันคุณแบบไม่สบายหรือเปล่าคุณกังวลใจหรือคุณรู้สึกแย่หรือเปล่าเขาพยายามอยากจะทำให้คุณมีความสุขนะพลังงานขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าเขาอะสังเกตว่าคุณอะน้อยใจ งอนกังวลในเรื่องอะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องตัวเขาหรือเรื่องอะไร คือเขาอาจจะสับสนนะว่าไม่รู้ชัดเจนหรอกว่าปัญหาที่คุณมีอยู่คือเรื่องอะไรทำไมปกติเขาคุยกับคุณ คุณน่าจะ happy กว่านี้ หรือว่าคุณจะต้องอะไรมันมีความอะไรแปลกๆสักอย่างนึงที่ทำให้เขาจับสังเกตได้เนาะเขาก็เลยพยายามจะทำให้คุณมีความสุขค่ะเนี่ยไพ่ The Sun คือพยายามที่จะทำให้คุณมีความสุข โดยที่เขาอาจจะไม่รู้นะว่าปัญหาจริง ๆ แล้วคือเรื่องอะไร เพราะคุณก็คงไม่ได้บอกเขาอะเนาะว่า คุณรู้สึกยังไงคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าโดยรวมคือเขาก็ยัง happy กับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนาะแล้วก็สนใจใคร่รู้ในตัวคุณอยู่นะ เออ มันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป คุณจะยังไปต่อกับเขาไหมหรือว่ามันจะเป็นอะไรยังไงมาค่ะ ไพ่บอกว่า justice นะคะ เด็กถือถ้วยนะ แล้วก็สิบเหรียญอ่ะถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันนะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ยังมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้แหละ มันก็จะมีการกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์ แล้วก็มีข่าวดีเนาะทุกอย่างก็จะกลับมา happy แช่มชื่นนะแบบ enjoy อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นคนคุยกัน มันก็จะกลับมาคืนดีพูดคุยกันปกติค่ะ มีความรู้สึกที่ดีเนาะพลังงานค่อนข้างดี แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วนะเปิ้ลคิดว่าคุณอ่ะจะยึดความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคงั้นถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยเราไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เราก็มีความหวังดีให้กันก็แล้วกัน แล้วเราก็ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินอะไรของเราไปเนาะพยายามจะสมดุลอย่างที่บอกสมดุลว่าไม่ให้เยอะไปไม่ให้น้อยไป ไม่ให้เสียใจไม่ให้ดีใจ ไม่ให้ไปยุ่งกับเขามากเกินไป หรือไม่ให้ทำอะไรที่มันดูไม่ดีในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะไปคิดว่าคุณก็จะพยายามวางตัวให้ดี ซึ่งมันมองว่าคุณวางตัวดีนะ ถ้าเกิดคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่เหมาะสมอะเนาะเราก็จะวางตัวให้แบบโอเคอะไรเงี้ยก็คุยกันดีไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าเราจะบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองมากกว่า แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างงี้นะเปิ้ลคิดว่ามันก็จะดีครอบครัวก็จะ happy ค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าเราอาจจะให้ความสำคัญกับความรักให้มันแบบน้อยลง เพื่อเราจะได้ไม่ทุกข์อะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันหรือคุณเป็นคนคุยนะเปิ้ลคิดว่าทิศทางค่อนข้างดีละจากตอนแรกน้อยใจนู่นนี่นั่นนะมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณแค่อาจจะต้องกลับมาจัดการอารมณ์ของตัวเราเองเนาะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์ส่วนตัวของเราค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวงอนเดี๋ยวอะไรเงี้ยมีอะไรแนะนำว่าพูดกันตรงๆ แล้วความสัมพันธ์มันจะโอเคนะคะ อัศวินไม้ สามไม้ judgment โอเคอ่ะไพ่ฝั่งเขาก็มีความสนใจใคร่รู้ในตัวคุณนะมีอัศวินไม้แปลว่าเขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณก็ได้เอ้ยไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย หรือบางคนเป็นรักทางไกลเนาะก็แบบพยายามจะมาเดทมาเจอกันอ่ะถ้าเป็นรักออนไลน์ หรือว่าเป็นการพูดคุยผ่านทางโซเชียลไม่ได้เจอกันเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้เนาะถ้าไม่ได้มาเจอกันก็แปลว่ามันก็มีความคิดถึงค่ะมีความพยายามในฝั่งเขานะที่จะยังอยากสานสัมพันธ์พูดคุยกับคุณอยู่ไพ่ judgment คือก็ โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันบางทีก็อาจจะได้แบบอยู่ๆเขาก็มาหาคุณโดยที่ไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้นะอาจจะมีการเดินทางมาเจอกันอ่ะอยู่คนละจังหวัดอ่ะเขาก็มาจังหวัดเราพอดีหรือว่าอยู่จังหวัดเดียวกันแหละปกติก็ไม่ค่อยได้เจอกันเยอะอยู่ๆเขาก็อาจจะเป็นคนทักทายพูดคุยว่าอยากจะเจอคุณชวนคุณไปเดทชวนคุณออกมาเจอเป็นไปได้เพราะความคิดถึงค่ะไพ่สามไม้เป็นไพ่ของความคิดถึงเนอะเปิ้ลคิดว่าทุกอย่าง energy ค่อนข้างดีถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันมันก็จะกลับมาคืนดีมีความแบบพยายามชวนกันไปเดทนู่นนี่นั่นให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะเราก็ค่อยเป็นค่อยไปคือถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่คุณเป็นคนที่เป็นคนคุยกันแล้วไม่ได้มีบุคคลอื่นในความสัมพันธ์นะมันมีทิศทางที่ดีแต่คุณต้องกลับมาบริหารจัดการอารมณ์ของคุณให้สมดุลนะบางทีมันเป็นเรื่องของตัวเราเองไม่ได้เกี่ยวกับคู่เลยคู่ก็ยังดูสนใจเราดีเหมือนเดิมนะบางทีไอ้ช่วงที่เขาหายไปหรือเขาไม่ได้สนใจเราอาจจะเพราะว่าเขามีธุระปัญหาชีวิตส่วนตัวหน้าที่การงานเป็นไปได้เปิดใจพูดคุยกันค่ะบางทีมันเป็นเรื่องของการที่ไม่ค่อยพูดคุยไม่ค่อยสื่อสารกันเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงตัวเขาเองอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องปัญหาของตัวเองก็เป็นไปได้คุณก็เลยอาจจะคิดเองเออเองเดาเองแล้วก็น้อยใจเองพอเมื่อไหร่เขากลับมาสานสัมพันธ์หรือมาสนใจในตัวคุณเยอะคุณก็เลยกลับมาเป็นโหมดปกติไงเอออันนี้ก็เราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเปิ้ลมองว่าคุณกับเขาก็พยายามมีระยะเนาะในการที่จะสานสัมพันธ์กันแบบพอดีคุยกันบ้างหายกันบ้างมีการแบบพูดคุยแต่ทุกครั้งที่พูดคุยกันมันก็จะดีนะแต่ว่าเราก็พยายามจะเว้นระยะนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมันห่างเกินไปเขาก็พยายามจะกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณแต่ก็เป็นโมเมนต์แบบสนุกสนานพยายามแบบสบายๆพยายามจะแบบทำให้คุณมีความสุขอารมณ์ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะเท่าที่เปิ้ลเห็นมันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถก้าวข้ามมาเป็นคู่รักกันได้ในช่วงจังหวะเวลานี้เนอะเพราะว่าแบบเออเขามีคู่แล้วหรือคุณมีคู่แล้วใดๆก็ตามนะอันนี้กรณีที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะอ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปรอบสุดท้ายนะมาดูกันความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะพลังงานความรักวันนี้จะเป็นยังไงต่อไปอ่ะมาไพ่อยากจะบอกว่า คิงถือดาบแปดเหรียญนะคะแล้วก็สี่ดาบโอเคแล้วก็สิบถ้วยนะคนคนนี้ก็จะยังอยู่ในชีวิตคุณเมื่อกี้ฝั่งเนี้ยเขามีควีนถือดาบฝั่งคุณก็มีคิงถือดาบแปลว่าคุณสองคนอ่ะมีความใกล้เคียงและเหมือนกันอาจจะเป็นคนอีโก้เป็นคนไม่ค่อยพูดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ก็ได้นะมันยังมีความแบบไปเรื่อยๆเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขาก็ไม่บอกคุณว่าเขาไปเจออะไรมาตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณก็เก็บใช่ไหมเหมือนที่เปิ้ลบอกตอนแรกเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนสองคนที่มีความเหมือนกันค่ะมันก็อาจจะต้องสื่อสารกันมากขึ้นนะมันถึงจะเข้าใจจริงๆไม่งั้นก็จะเป็นการคิดเองเออเองแต่จากพลังงานอันนี้คือคุณก็ยังรักกันแหละยังมีความรู้สึกหวังดีต่อกันไม่ว่า status เป็นแบบไหนก็ตามเนาะและก็ยังคงไปเรื่อยๆมันอาจจะมีคุยบ้างหายบ้างอะไรบ้างนะแต่มันก็ยังคงไปต่อถ้าเป็นคนคุยนะแต่ถ้าเป็นแฟนกันอ่ะคุณก็พยายามจะ ลืมหรือพยายามพักในเรื่องปัญหาต่างๆ แล้วยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ดี เพราะว่าเราก็ยังอยากเป็นครอบครัว ยังอยากเป็นแฟนกับคนคนนี้อยู่เนาะคนที่มีความสัมพันธ์มันจะ continue ไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันจะนิ่งๆนะมันจะไม่ได้ดูหวือหวา มันจะไม่ได้ดูแบบโหรักกันดูดดื่มขนาดนี้เพราะว่าไพ่เหรียญเนาะแปดเหรียญกับสี่ดาบมันคือไปเรื่อยเป็นความแบบนิ่งๆแต่ว่ามั่นคง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกอะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว หรือตัวเราเองมีคู่มีแฟนแล้วแล้วมาดีลกับคนคนนี้ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงไปต่อมีการพูดคุย คุยบ้างหายบ้างคุยบ้างหายบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ขาดความสัมพันธ์ขนาดนั้นพอเมื่อไหร่ก็ตามที่ห่างกันเกินไป มันก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทักทาย ดึงกลับเข้ามาพูดคุยกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มากเกินไป ก็จะมีการเว้นระยะในความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะ แล้วฝั่งเขาจะเป็นยังไงต่อห้าเหรียญ หนึ่งไม้ แล้วก็ Hermit เห็นไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันเริ่มแบบเงียบหายไปอ่ะก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามจะกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์ ไม่ให้มันน้อยไปไม่ให้มันมากไปพยายามสมดุลนะเนาะให้มันแบบพอดีพอดีให้อยู่ในระยะปลอดภัยเออใช้คำนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าถามว่าเขาคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ไหมเปิ้ลเชื่อว่าเขาเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้ค่ะทำยังไงให้มันดูโอเค ไม่ให้มันเยอะไปไม่ให้มันน้อยไปเนาะ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เป็นนักปราชญ์เพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณโอเคไม่โอเคยังไงเปิ้ลคิดว่าเขาก็รู้เขาพยายามหาทางจัดการค่ะแต่ไพ่ Hermit คือ เป็นคนที่รู้นะแต่ว่าอาจจะไม่พูดเออเขาอาจจะรู้ว่าคุณน้อยใจเขาอาจจะรู้ว่าคุณไม่โอเคเขาอาจจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คืออะไรแต่เขาแค่ไม่สื่อสารเนาะจากพลังงานไพ่ก็ดูเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะเปิ้ลแค่เห็นว่าถ้าเขาอายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเขาจะทักทายพูดคุยกับคุณค่ะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหายไปนะถ้าคุณเงียบไปเขาจะมาตื้อคุณเขาจะมาพูดคุยกับคุณแน่นอนเนาะถ้ามันแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าคุณกำลังแบบถอยหนีไปจากเขาละหรือคุณไม่โอเคอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจ้องมองหรือว่าสังเกตคุณอยู่เขาไม่ใช่คนโง่เขาเป็นคนที่พิจารณาพอสมควรแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เออเขาเทไปเลยเหมือนว่าเขาไม่สนใจคุณละเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปละแปลว่าเขาไม่ได้สนใจคุณจริงๆเพราะฉะนั้นวิธีการดูจากพฤติกรรมเขาง่ายมากค่ะคนคนนี้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาไม่สนใจคุณเลยเขาหายไปเลยนะโดยที่พอหายไปนานแล้วเขาก็ไม่ทักทายไม่พูดคุยไม่พยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไปแล้วว่ามันชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่เขาไปสนใจในสิ่งอื่นไม่ได้สนใจคุณนะเพราะคนนี้ไม่ค่อยพูดอ่ะไปใช้คำนี้คนคนนี้ถ้าคุณติวอยู่นะเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ต้องสนใจในเรื่องของคำพูดแต่ให้ดูการกระทำถ้าเกิดเขายังมีคุณอยู่ในชีวิตเขาพยายามจะติดต่อพูดคุย keep connection กับคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรกับเขาก็ตามนะแปลว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะแต่แค่เขาไม่พูดว่าเขาชอบไม่ชอบรักไม่รักหรือจะเอายังไงกับความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดเขาหายไปเลยนะไม่สนใจคุณเลยในระยะเวลาอันนานแบบหลายๆเดือนหลายๆเดือนอย่างเงี้ยแปลว่าโอเค เขาไม่สนใจคุณละเขาไปทำอย่างอื่นละคุณก็สามารถปล่อยผ่านแล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปได้เลยค่ะคุณไปใช้ชีวิตของตัวเองให้โอเคนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ชีวิตของคุณดีมีความสุขนะมันจะมีคนเข้ามาแน่ๆแต่ขอให้คุณเปิดใจก่อนตอนนี้ถ้าเรายังผูกติดกับเขาเนาะเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่โอเคเรายังแบบรักเขาอยู่เรายังมีความผูกพันกับเขาอยู่ในเชิงแบบคนนี้แหละคือคนที่ใช่คนเดียวคุณอาจจะยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้คนอื่นอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแต่ละคนอ่ะเปิ้ลจะไม่โลกสวยว่าเออคนนี้เขารักคุณนะเขาชอบคุณนะเขาจะกลับมาแน่นอนอะไรเงี้ยไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคนคนนี้เขาเงียบหายไปเลยเป็นหลักแบบเก้าเดือนนะเปิ้ลบอกงี้ห้าเดือนถึงเก้าเดือนถ้าเขาไม่มีการติดต่อคุณเลยนะทั้งที่คุณก็เงียบไปนะให้คุณเทได้เลยอ่ะคุณทำใจได้เลยว่าเขาก็อาจจะไปเริ่มต้นไปใช้ชีวิตหรือเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณละแต่ถ้าเกิดภายในห้าเดือนเก้าเดือนเนี่ยยังไงเขาก็มีการติดต่อพูดคุยทักทายมาส่องมามองมากดไลค์มาติดตามอะไรคุณนะแปลว่าเขายังอยากมีความสัมพันธ์กับคุณยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็น status ไหนก็ตามอ่ะอย่างน้อยมันก็พิสูจได้ในหลักๆว่าประมาณนี้นะคะอ่ะรอบสุดท้ายอีกทีนึงว่าแล้วความสัมพันธ์นี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพราะดูแล้วมันดูแบบอืมไปเรื่อยๆคือถ้ายังคุยกันก็คุยกันหายบ้างมาบ้างนู่นนี่หรือถ้าเป็นความรักมันก็ดูแบบไม่ค่อยสดชื่นเนาะขอคำแนะนำจากไพ่ดีกว่าก่อนจบนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้นะใครที่รู้สึกตรงกับความสัมพันธ์นี้มากๆไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ยมาค่ะไพ่แนะนำหน่อย Temperance อ่ะสมดุลอ่ะเห็นไหม The Tower นะคะแล้วก็เจ็ดไม้โอเคทำตัวสวยหล่อค่ะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเรานะให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่ามากพอสมดุลที่ตัวเองก่อนอย่ารุ่มร้อนอย่าใจร้อนจนเกินไปนะพลังงานมันเหมือนแบบว่ามีความแบบใจร้อนต้องการชนะต้องการความชัดเจนบางอย่างอ่ะมันไม่สามารถเล่นเกมเร็วได้ในความสัมพันธ์นี้นะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบเราต้องกลับมารักตัวเองก่อนสมดุลตัวเองอย่าเพิ่งไปยุ่งกับคู่กรณีอย่าไปเพิ่งไปยุ่งกับอีกคนนึงค่ะว่าเขาจะคิดยังไงต้องการอะไรเรามาถามตัวเองก่อนว่าฉันโอเคไหมที่ฉันอยู่นะตอนนี้เนี่ยฉันมีความสุขดีไหมเออบางทีเราอาจจะมีความสุขแล้วโดยที่ไม่ต้องมีคู่ก็ได้นะเราก็ happy ดีแล้วก็ treat เขาเป็นเพื่อนก็ได้แล้วก็ค่อยๆดูไปไม่ต้องเร่งรีบหรือคนคนนี้ก็เป็นคนที่โอเคนะน่าพิจารณาแล้วก็เปิดใจคุยกับเขาได้แต่ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์เพราะอะไรฉันก็มีความสุขดีเราอยากมีความสุขเรากลับมารักตัวเองมาโฟกัสมาดูแลความสวยความงามมา up skill ตัวเองมาทำตัวเองให้มีความสุขพอคุณมั่นใจในตัวเองอ่ะคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องไปวิ่งไล่ตามเขาเขาต่างหากที่เป็นคนมาวิ่งไล่ตามคุณอ่าเขาจะต้องเป็นคนที่กลับมาวิ่งไล่ตามคุณเองถ้าเรามีคุณค่ามากพอถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรามีคุณค่าแล้วเขาไม่สนใจก็ไปเลยจ้าสะบัดบ๊อบแล้วเราก็ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นยังมีคนเห็นค่าในตัวคุณอย่างแน่นอนเนี่ยมันจะมีคนพยายามเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสมดุลตัวเองได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเอง มากพอนะ แต่ละคนเราก็มีทางในของตัวเองนะ ทุกคนมีคู่ของตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใคร ไม่ต้องไปกลัวว่าตัวเองจะไร้คู่หรือว่าจะไม่มีคนสนใจหรือไม่มีคุณค่าในตัวเองนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันอะเลือกเองว่าฉันไม่อยากมีคู่ เพราะว่าฉันมีความสุขดี มีคู่แล้วทุกข์ทรมาน มีคู่แล้วทุกข์มากกว่าสุข ฉันอยู่คนเดียวลันลาดีกว่า มีเพื่อนฝูงสังคม happy พ่อแม่พี่น้อง ฉันพอละ มีงานมีเงินที่โอเค ฉันพอละ บางคนก็บอกไม่ ฉันยังรู้สึกว่าฉันอยากจะมีคู่ แต่ถ้าเกิดคุณรักตัวเองมากพอ คุณแผ่พลังงานความสุขออกไป ใครๆเห็นคุณคู่ควรแบบเนี้ย คุณเป็นจักรพรรดินีแบบเนี้ย ไม่มีใครอยากจะได้คุณเป็นคู่หรอ ต้องอยากได้ทุกคนก็จะ เข้ามาต่อสู้แข่งขันในการที่จะแย่งคุณเป็นคู่อย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปสนใจว่าเราต้องไปวิ่งตามเขา เรากลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในจิตใจ แล้วคุณจะได้เจอคู่ครองของคุณอย่างแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่ของเปิ้ลนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องก็อย่าลืมกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วพบกันใหม่วันพระหน้าสำหรับ Story of Love วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ